สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ ชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่ล็อก 3 ตัวนะคะ ล็อก 3 ตัวของเรานะคะ ทุกคน ชุดใหญ่ชุดเต็มล็อก 3 ตัวรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคน ลงล่าช้าเลยเนาะ กว่าจะได้ทำนะคะ ทุกคน มัวแต่ไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยวเพื่อนบ้านนะคะ ไปเที่ยวเพื่อนบ้านนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณานะคะ ผิดพลาดตรงไหนนะคะ แอดกราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ ก็มีตรงไหนนะคะ ไม่ถูกไม่ควรนะคะ แนะนำมาได้นะคะ แนะนำมาได้ ถ้าทำให้ได้นะคะ แอดก็จะรีบปรับปรุงให้นะคะ แต่ตัวหนังสือคือตัวน้อยแท้แอด ว่าซั่น โอ้ย พยายามแล้วจ้ะ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แคปนะคะ แคปแล้วเอาไปขยายดูเด้อจ้ะ เพราะว่าแอดก็พยายามสุดความสามารถแล้วนะคะ บางทีมันก็พื้นที่กระดาษด้วยนะคะ ถ้าเราเขียนตัวใหญ่ไปนะคะ มันอยู่ในรายละเอียดเดียวกันเนาะ อยู่ในรายละเอียดเดียวกัน มันก็จะทำให้เห็นไม่ต่อเนื่องนะคะ ก็เลยพยายามเซฟตัวหนังสือลงนะคะ อันนี้ไม่ได้เซฟ <laughs> อันนี้คือแอดเขียนปกตินะคะ แอดเป็นคนชอบเขียน มันพยายามให้ตัวใหญ่แหละจ้ะแม่ ให้มันอ้วนกว่านี้อยู่จ้ะ เพิ่นแฮงว่าอันตัวหนังสือมันเป็นจังซี่มันเบิ่งยากเนาะ บางคนเพิ่นเบิ่งบ่นี่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะพยายามเขียนให้มันอ้วนขึ้นนะคะ ทุกคน มาดูกันเลยนะคะ ทุกคน งวดก่อนนี่ได้สองคู่ไปเลยนะคะ ทุกคน ได้ทั้งตรงได้ทั้งโต๊ดนะคะ งวดก่อนนี่ใครไปนะคะ เลิศอีหลีสมาลาสแมนแตนเลยนะคะ ทุกคน แอดได้แค่ตรงค่ะ ได้แค่ตรง 1 บาทนะคะ โต๊ดบ่ได้โต๊ดแล้วค่ะ นี่เข้าชุดเน้นเลยเด้นี่ โอ้ เข้าชุดเน้นชุดแต้มเลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เห็นว่ามันติดดับนะคะ เลยติดไว้บาทหนึ่ง โอ้ย มาตรงๆเลยค่ะ อีซ้อยถืกบาทหนึ่งค่ะ ได้ซ่อมค่ะ ได้ซ่อมนะคะ ได้ซ่อมเนาะ มักหลาย 23 บ่มาจ่อยว่าติ ตาม 23 ยันลูกบวชนะคะ ทุกคน ยังไม่มาเลยนะคะ มาดูงวดนี้กันจะเป็นตัวไหนนะคะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะ ทุกคนชอบล็อกไหนเลือกเอานะคะ ชอบล็อกหาตัวมาตัดเอา ถ้าสมมุตินะคะ สมมุติเนาะ ถึงมันติดดับบางทีมันก็เข้าคู่โต๊ดค่ะ เราก็หาชุดตัดเอานะคะ ทุกคน แอดตัดไม่เก่ง แอดก็ทำตามความเข้าใจแอดเนาะ แอดทำตามความเข้าใจแอด เลือกเอาเลยได้เลยนะคะ เราจะไปล็อกไหน เห็นบ่ แอดเลือกล็อก เห็นบ่ บ่ถืกจักอัน นี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เข้า 3 ตัวตรงเลยนะคะ ป๊าดติโถเนาะ 852 นะคะ งวดนี้ขอให้เข้าอีกนะคะ อย่างน้อยนะคะ เรามาเลือกในชุดนี้นะคะ มีโอกาสค่ะ มีโอกาสนะคะ อย่างน้อย 5% 10% ก็ยังดีนะคะ เผื่อมีเลขบงเลขบ้านเลขรถนะคะ ก็จะได้เอ๊ะ เอ๊ะ อย่างเงี้ยนะคะ บางทีเราไปแต่ตามแต่เลขผู้อื่นหลายว่าติ ตามแต่เลขผู้อื่นหลาย ลืมเลขเจ้าของ บัดออกมาแล้วสิสวอยเด้อค่ะ งวดก่อนน่าเสียดายนะคะ ถ้าแอดเอาหลักร้อยมาใส่นี่ โอ้ย เอ้ย เอาหลักห้าเนาะ เอาหลักห้ามาใส่กรึ๊บ 582 เด็ดโตดเลย โอ้ มีทุกตัวยกเว้นตัวออกนะคะ ตัวชนก็ไม่ไอ้นี่นะคะ ตัวชนไปหลักร้อยน่าเสียดายนะคะ 8 มาดูงวดนี้นะคะ แอดให้ตัวไหนนะคะ มาดูงวดนี้เลยนะคะ เราก็นี่เนาะ มาดูนะคะ งวดนี้เราให้ตัวนี้เลยนะคะ แอดก็ลงให้ชม ตัวนี้เป็นชุดใหญ่นะคะ ชุดใหญ่ที่เราจะใช้จับนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อย 389054 นะคะ 10 บนนะคะ 10 บน 567890 นะคะ หน่วยบนนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ อันนี้ตามสูตรนะคะ ตามสูตรที่มันแตก 3 ตัวงวดก่อนนะคะ อันนี้ตามใจฉันนะคะ อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ ชุดนี้นะคะ แอดก็ว่าแอดสิไปอยู่ได้ ชุดนี้แอดมา หลักหน่วยหลักสิบเหมือนกันค่ะ เพียงแค่หลักร้อยค่ะ แอดมีปัญหาหลักร้อยนะคะ แอดชอบหลักร้อยสูตรนี้นะคะ แอดชอบหลักร้อยสูตรนี้ แต่มันก็ชนกันอยู่ที่ 9034 นะคะ 9034 เนาะ ถ้าศูนย์ดับอยู่บ่ ถ้าศูนย์ดับอยู่มันก็จะไม่มีเนาะ ไม่มีศูนย์นะคะ แต่บางทีมันจะเป็นคู่ตรงคู่โต๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนนะคะ บางทีมันอาจจะติดดับหลักร้อยนะคะ แต่ว่ามันอาจไปหลักอื่นนะคะ ที่ทำให้เราได้คู่โต๊ดนะคะ ทุกคนนะคะ เนาะ อย่างเงี้ยค่ะ บางทีเพราะว่าเราวางตำแหน่งไม่ได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะขนาดนั้นนะคะ แอดก็วางตำแหน่งตามสูตรอยู่นะคะ แต่เวลาเขาหมุนลูกบอลนะคะ มันไม่ได้ออกตามตำแหน่งที่เราวางนะคะ ตามตำแหน่งที่เราวาง กลับไหมแอดนะคะ แอดแนะนำให้กลับนะคะ แนะนำให้กลับนะคะ ถ้าสองตัวนะคะ ชุดสองตัวก็หาคัดเอานะคะ หาคัดเอาเองเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแอดมินก็ โอ้ย คัดยาก ข่อยตัด แอดตัดตัวไหนออก FC ก็จัดตัวนั้นแหละ <laughs> อันนี้เป็นชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นรัฐบาลไทยนะคะ อันนี้ชุดเล็กเด้อ ชุดเน้นค่ะ เราเน้นให้ตามนี้นะคะ หลักร้อยเราเอาหลักร้อยที่เราเน้นนะคะ ก็คือ 349 เนาะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย นี่แอดก็ฟันให้สุดๆ ก็คือ 365 465 แล้วก็ 965 นะคะ ลองดูเด้อ เดี๋ยวนะคะ หลักร้อยยังไม่ได้ให้ดูบ่ อันนี้หลักร้อยเด้อค่ะ เนี่ยแอดชอบหลักร้อยสูตรนี้ 901234 นะคะ อันนี้ชอบส่วนตัวค่ะ ชอบส่วนตัว มันเป็นชุดชนค่ะ เป็นชุดชนหลักร้อยเนาะ เนี่ย 039 นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันตัดของมันให้แล้วนะคะ สถิติก็เหมือนที่ให้ FC ดูนะคะ ให้ดูไปแล้วนะคะ แต่บางท่านก็ไม่ว่างดูตลอดเนาะ เอา ใครว่างๆ ก็เข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ ช่องแอดนะคะ แต่ว่าชุดเวลาเราอัดคลิปอย่างเงี้ย เราจะให้ดูอยู่นะคะ พวกชุดสรุปนะคะ แต่ถ้าชุดสรุปนี่จะไม่มีพวกสถิติหรืออะไรให้ดูแล้วนะคะ นี่สถิติหลักร้อยสูตรนี้นะคะ สูตร 890 8 389054 นะคะ นี่นะคะ ปีนี้นะคะ ตั้งแต่ปีนี้มานะคะ เพิ่งหลุดแค่สองงวดนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ปีนี้จักงวดแล้วนี่ แอดก็บ่ได้นับเนาะ จนถึงวันที่ 16 สิงหาแล้วนะคะ เพิ่งหลุดแค่สองงวดนะคะ ก็ขอให้ไปต่อนะคะ ทุกคนไปต่อ อ่ะ งวดนี้นะคะ 389054 นะคะ ตัวมันตัดให้นะคะ คือ 38 8349 ค่ะ อันนี้เป็นชุดหลักร้อยที่ตามสูตรนะคะ ตามสูตรนะคะ ทุกคนนี่ตามนี้เลยเนาะ มาดูชุดใหญ่กันเลยนะคะ ชุดลงชุดเล็กก็ให้ดูแล้วเนาะ ชุดเล็กให้ดูแล้ว ชุดเน้นนะคะ นี่คือชุดแอดฟันนะคะ ชุดฟันเดี๋ยวให้ดูทีหลังดีกว่า ให้ดูสามตัวก่อนนะคะ แอดก็ฟันแล้วค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันในชุดสรุปอีกรอบหนึ่งนะคะ ปฏิทงปฏิทินก็ยังไม่ได้นี่เลย เอานี่นะคะ ทุกคนแคปเอาเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ มันเยอะค่ะทุกคน แอดใช้ตัวตัดก็คือ 679 นะคะ ใครมีเด่นเอามาตัดได้เลย เข้าทุกงวดค่ะ สูตรนี้แอดมั่นใจนะคะ สูตรนี้มั่นใจสองตัวบนเข้าไหม แต่ว่าไม่มั่นใจหลักร้อยนี่แหละค่ะ เพราะว่ามันมีอยู่สองสูตรนะคะ สูตรใจรักแล้วก็สูตรที่ตามสูตรมันให้นั่นแหละค่ะ มันเลยทำให้ตัวเองเขวนะคะ นี่หลายสูตรหลายค่ะทุกคน แอดก็ว่าสิไปอันลองเสริมตัวที่มันยังไม่ได้จิ้มนะคะ ไปนะคะ จักสิเป็นแนวใด เอาลองเบิ่งค่ะ เผื่อได้ดงได้เด้ง <laughs> แคปเลยนะคะ ตัวเน้นของเราก็คือ 349 นะคะ ชุดเน้นของเรานะคะ หลักร้อยนะคะ เราใช้หลักร้อยทั้งหกตัวเลยนะคะ ไม่สนดงสนดับละค่ะ ใครที่มีดับอะไรก็เอามาตัดเอาได้เลยนะคะ อ้าว หน้าแรกไปแล้วเนาะ มาดูหน้าที่สองกัน โอ้ เลขงามค่ะจ้ะ มาแท้ บ่แม่นสิเข้าสามตัวตรงอยู่บ่เฮา ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ตามนี้เลยนะคะ เลขสวยสวยค่ะทุกคน อันนี้นะ อันนี้ไม่ได้ขีดฆ่า ได้ขีด <laughs> ขีดไอ้นี่นะคะ ขีดปึ๊บอย่างเงี้ยนะ นี่นะคะ แอดก็ใช้หลักร้อยตัวนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คัดแต้มกันเอาเด้อ แอดติ๊กให้นะคะ ยังไม่ได้บวกแต้มนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้บวกแต้มนะคะ บวกแต่หน้าแรกนะคะ บวกแต่หน้าแรก ใครที่จะไปก็บวกเอานะคะ แอดก็ ห่วย เล็งไปที่สี่ล็อกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือล็อกที่ 3 ล็อกที่ 4 ล็อกที่ 9 แล้วก็ล็อกที่ 8 นะคะ สี่ล็อกนี่แหละ เก็งเอาค่ะ เก็งเอานะคะ แคปหรือยังนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นหน้าที่สองนะคะ เดี๋ยวรอ FC แคปก่อนเนาะ จะได้ไปชุดฟันนะคะ ฟันธงบ่โลดค่ะทุกคน ฟันค่ะ ขาดบ่ขาดบ่ฮู้ค่ะ ฟันอย่างเดียว ฟันแหลกลาน เอาแคปเลยนะคะ ทุกคน แม่ๆ ว่า เลือกเอาค่ะ เลือกเอา ไม่จำเป็นต้องไปหมดนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปหมด ทุกคน เราเลือกเอาตัวที่ชน แล้วก็ตัวที่ตรงใจเรานะคะ ไม่มีใครบังคับเราได้นะคะ เราได้เด่นตัวไหนแบบเจ๋งๆ เด็ดๆ มานะคะ เอามาจับสามตัวในนี้ เราไปทำเป็นหกกลับได้เลยนะคะ มีโอกาสถูกค่ะ มีโอกาสถูกนะคะ เพราะว่าชุดนี้เข้าทุกงวดนะคะ เข้าทุกงวด แต่ส่วนมากจะมาคู่โต๊ดนะคะ มาคู่โต๊ด เพราะว่าเวลาเขาหมุนลูกบอลเขาก็มาสลับตำแหน่งเราเนาะ <laughs> เขามาสลับตำแหน่งเราทำไมนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาก็หมุนสลับตำแหน่งเนาะค่ะทุกคน เอาลองดูค่ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ กับชุดสรุปนะคะ เลขปฏิทินเอาอยู่บ่จ้า แอดยังไม่ได้ลงเลยเด้ เลขปฏิทินงวดก่อนนี่ก็ไม่เข้านะคะ โอ้ย เอาอยู่บ่เลขปฏิทิน บ่แม่นเลย เอาให้เพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวให้ดูในชุดสรุปแล้วกันเนาะ เลขปฏิทินนะคะ จักสิมาแนวใด หมานๆ กันเด้อทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แอดไปแล้วค่ะทุกคน โอ้ย หวยคืองามแท้ทุกคน หวยสวยสวยๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี หมานเฮงปัง สวัสดีค่ะ